ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับวันพระใหญ่นะครับ วันที่สามสิบครับบ่าวป้อมครับเตรียมธูปนะครับ เทียนนะครับมา มากราบนะครับ ปู่ขาวครับที่ส่างกกอกครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะมาหาแนวทางเพิ่มครับพี่น้องครับ เพื่อจะได้แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ไว้เป็นแนวทางครับ เดี๋ยวตามไปกับบ่าวป้อมด้วยครับ ครับเดี๋ยวตามเข้ามานำด้วยกันนะครับ บรรยากาศครับมาถึงแล้วครับ ป้ายส่างกกอกครับ มาถึงแล้วครับดูบรรยากาศ สวัสดีครับ
<laughs> จริง
เอาคนที่ลมคัน อ๋อคนกลางกันแดดเนาะ โอ้พอดีเลยเนาะบังแดดเนาะ อ่ะพี่น้องมึงครับ บ่าวป้อมเห็นแล้ว เรียกแต่นวลเลยด้วยครับนี่สี่สี่หาครับพี่น้องลองดูกันสักก่อนครับ <laughs> มีข่าวข้าวยังไงวะเนาะช่วงนี้
ฮะ โอ้ ตาบ่าวอันนั่นหันไปไล่ชุดอยู่นี่นะอันวันที่ยี่สิบสี่น่ะ
ไป อ๋อเห็นแล้วครับ
เออที่บินมาน่ะไปเลย
ส่วนทางกันอยู่
เออหันไปไล่ชุดอยู่ ไปไล่สดอยู
โอ้ยายแล้วแต่งขันห้ามาได้
่ เพราะว่าเสร็จแล้วมันแดดเขาบอกว่างั้น
ครับพอดีแล้วครับ
มันแดดโคตรเลย
โอ้ยายเตียงคันหามาเลยบอกขับใจ
ได้ฝันอหย่างบ้าง
แต่งเลยแต่งก็ได้แต่งก็ได้
ฮะ
แต่งก็ได้เพิ่นแต่งละ
ครับ
อธิษฐานเลยอันนี้
ครับมื้อนี้กับวันศีลใหญ่ย่าน ย่านตอนแรงอาจสิบ่ว่าง
มาแต่ลูกลูกมาจากบ้านใดนี่
ผมอยู่อากาศครับ
อันนี้ฮันดีนี่เนี่ยคำคำอธิษฐานเพิ่นเขียนไว้แม่นเบิดละอาจารย์ก็ได้
อ๋อครับผม
เฮาก็อธิษฐานเอานะฮันเบิ่งน้ำหนังสือแล้ว
ครับ
อธิษฐานเอาละอยากได้อะไรก็ได้เฮาก็อธิษฐานเอาละขอเอาโชคขอลาภขอ
ปู่อยู่นี่เขาจะถึงลอตเตอรี่สองใบ
นี่ครับ
อาจารย์ กับไทยอัน ไทยบ้านนาน้อยสืบสี่ใบเลขหน้าเลขหลัง หมื่นหก
โอ้ครับขนาดนั้น
เออเขาจะละมัดถวายโพเงินโพทอง เงินฝั่ง
จะมามือใดมาสบายมือใดนี่
ฮะ เมื่ออ้อยมาหวังมือแปดคำดีมือนี้พกมาอยู่ดี เออเขามาขอ แต่ว่าเลขอัดว่าบ่ซื้อสี่หก สี่ไปเลยนี่ก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออนะ
ภูมัสสมิงทิ สาภาคีสติภุมมามหิติกา เตปิ ตุมเหอนุรักขันตุอโรคะเยนะ สุเขนะจะ ภูมัสสมิงทิสาภาคีสันติภุมมามหิติกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคะเยนะ
อธิษฐานเอาบัด
สุเขจะนะ ภูมัสสมิงทิสาภาคีสันติภุมมามหิติกา
ขอโชคขอลาภเพิ่น
เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคะเยนะ สุเขจะนะ เตเมสริสริสัพพะ ที่เราฟังจาก จากที่ให้
เออ
ก็คือว่ามีไอ้ มีคนบ้านหนึ่ง
เออ
ฟันแล้วก็ถามหาเด็กน้อยเสีย
เออคือควรมันอยู่วัดนั่นอยู่จักมือบ่เขาก็เก็บความสะอาดทุกกวาดนี่วัดป่าเนี่ย
วัดเลยครับ วัด วัดปูซูเนี่ย
เออ
อ๋อ
คือหมองธาตุหนองยางคำใบไม้หล่นเนาะเออเพิ่นคือสะอาดเบิด
ครับ ครับ
เออเพิ่นก็ว่ามีอันเด็กน้อยคือคือตายอยู่นี่เนาะ ก็เลยคิดใส่ บักจีลูกจีที่ผูกคอตาย
อืม ครับ
เดือนตุลาอายุยี่สิบห้าปี
อืม
เออ
ตุลา
อืม
ครับอายุยี่สิบห้าปี
เออเพิ่นว่ามีบ่เพิ่นว่าก็มีหั้นแหละเนาะว่า ในความฝันน่ะก็มันคือเก่าคอยคอยคอยไปเบิ่งเองจนไปคันเบิ่ง
ครับ ครับ
เพราะตายก็ประมาณหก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 โมงเช้า
ครับ
ถ้าตายโดนถ้าเที่ยงคืนมันสิแข็งมันว่าเออเนื้อตัวมันสิแข็งอยู่อันนี้ยังออดอักลากอยู่
อ่าอ่าครับ อืมก็คือยังแค่บ่กี่ชั่วโมง
เออเออใส่กางเกงขาสั้นเสื้อบ่ใส่
ครับ
เออ ตอนผูกคอตาย
อืม
ตอนเขาฟันก็บ่ได้ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงขาสั้น
ที่เขาเจ้าฝันเห็นนะ
เออ ที่เขาจะพาฟันเห็น
แล้วเขาจะมาเบิ่งรูปรูปรูปตรงกันอยู่แล้ว
อืม ฮะ
เขาจะได้มาเบิ่งรูปอยู่แล้ว
เออเขาจะเมื่อบ้านแล้วเขาจะโทรมาถามคนทางบ้าน คนทางบ้านเลยถามว่าอัน
อ๋อ
เล่าอันเล่าเราว่าอันอ้ายโตขึ้นมานั่งอยู่นี่นั่งข้ามกำแพง
เห็นอยู่ใช่
เห็นนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด
ในวัด เห็นอยู่นั่งขังกำแพงวัดวัดป่า
เออเออ แล้วล่ะถามโตขึ้นมานั่งถ่าอยู่นี่เพราะว่าถ่าอยู่นี่แล้วเฮือนคอยอยู่นี่สิเขาไปในวัด
อืมครับ
เอาเฮือนเฮือนอยู่ที่ใดเฮือนอยู่ในวัดนี่ล่ะ
ครับ
เฮือนเฮือนก็เป็นเฮือนบ่มีหลังคา
อืม
เออบ่มีหลังคาคือ คือเพื่อนอันมั่ง มันตายแล้วล่ะมาเฮือนที่มันอยู่อันห้องอันสี่เหลี่ยมนั่นล่ะแต่ว่าหลังคาเก่าบ่ได้เอาไป
ครับครับ อ๋อครับครับ
อาอาจารย์ดีเพิ่นมุงอลูซิงให้ใหม่
ครับครับ
มันละว่าคือบ่มีหลังคาเขาเอาอันเก่าไปอุทิศทานให้
อ
เออื
ม
บัดนี้อันเพิ่นละว่าคำอยากได้หลังคาอยากได้เฮือนอันนั้นล่ะบอกเลขเบเด้อทางเบให้ฝันทางบ้านอื่น
อ๋อเบะ
เออ
ครับ
เออ
แล้วเพิ่นว่าอะไรบัดเนี่ย
มันละบอกว่าหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เออขอยก็สิลองมึงจักสิบบาทลางเทื่อมันเป็นหั้นนะลางเทื่อพอได้
อืมครับ พอได้รุ่นครับพอได้รุ่น
ทำบุญเออพอได้ทำบุญ <laughs> สร้างหลังคาให้เพิ่น
ครับ
อืม
ก็คือ
ได้ก็ได้
ก็คือว่าเพิ่นฝันเนี่ยคือบ่บอกเลขแล้วก็เพิ่นสิฝันให้ ถ้าถือเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญหลังคาให้
เออนั่นแหละ
แต่ว่าผู้นี้คือเกิดเดือนตุลากับเดือนสิบเนาะ
เออ
อายุยี่สิบห้า
เออยี่สิบห้าปี
ไล่กำลังไล่เลี้ยงอยู่ อืมก็แล้วผู้ผู้เพิ่นฝันไทบ้านใดรู้จักอยู่
เออ ช่าง
บ่จัก
แต่แต่ไปทางบ้านอื่นเพราะเขาบ่รู้จักว่าบักเจนี่เป็นคนนั้นลูกตีนนี่ตาย
อืม
เออไปสั่งจากเพิ่นไปนั่งอยู่ข้างกำแพงฟัน
แล้วเขาเจ้าถามไทบ้าน
เออทายชาวบ้านว่ามีคนตายบ่มีวัยรุ่นหาผูกคอตายหั่น
อ่า
อือเดือนตุลาพอดีตายวันที่วันที่แรมแรมสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำคือสิ้นดับก็อยู่จนสี่มื้อจังได้ไปถิ่ม
อืม ครับ
คือตื่นมาก็สิ้นดับก็บ่ได้ไปถิ่มเนาะตื่นมาก็หับปากเดือนอีกเออ
แม่นแม่นแม่นตามประเพณี
เออ เออนั่นแหละสิบสามมันบ่สิบสามยามเช้าแฮมอือก็อยู่มื้อนึงตื่นมาสิบสี่ก็มื้อนึง
อืม ครับ
ค่ำนึงอีกก็มื้อนึงมื้อที่เช้าสองค่ำที่สี่เนี่ยก็สี่มื้อเลยจะได้ไปถิ่มนะคะ
อืม
เออ
โดนแล้วไปนี่จักมือเลย
ฮะ
ผู้ที่เพิ่นไทบ้านอื่นฟันนะ
สองสามมื้อนี่นะสองสามคืนนี่อืมก็ว่าโอ้คำมันเป็นก็สาธุเนาะเพราะได้ได้เงินให้กับไปหาไปก็ไปขอความฝันหรือขอความฝันบ้านอื่นเอาหรือคนแล้วคือล่อผู้นี่ล่อจังเขาเจ้าไปเก็บไปกวาดนั่นนี่เดี๋ยวไปขอความฝันเขาเจ้าหาหน้าความคิด
สองสามมือ อืม ก็อาจสิเป็นไปได้ว่าผู้ที่เพิ่นมาวัดเนาะเพิ่นก็
เนาะ อืม
ตั้งใจมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เออนั่นแหละ
อ่า แล้วก็หมอก็อาจสิอยากอยากมาให้โชคให้ลาภกับคนมีบุญมีทานนี่แหละประมาณนี้แหละ
อืม
อืมก็ก็คืออยู่ครับ
เออเวลาคำบักหลาบ่มีก็คำมันถูกเลขอันก็สิมาเฮ็ดให้เพิ่นว่า
อืม
อืมมันมาเว้ามื้อเช้านี้คือคนในบ้านน่ะชื่อเจีย
ครับ
เมียตาอองอือขี่มอไซค์มา
ครับ
เขาโทรมาถามยายเราล่ะว่ามีคนตายบ่วัยรุ่นยังบ่ทันมีลูกมีเมียดอกก็บ่ให้มีล่ะยี่สิบห้าปีมีผูกคอตายพี่เดียวกับแม่
ไปรู้สึกว่าผมไปช่วงนี้ไปไปเฮ็ดข่าวบ่ไหนก็คือมีแต่ข่าวคนตาย ผู้ชายเถอะ
เออ
เขาเจ้าละพากันตีผู้ชายน้ำหาศูนย์หาศูนย์อยู่เนี่ยทั่วป่าไปบ้านทั้งพุ่นก็ทางพุ่นผู้เพิ่นฝันแม่นก็ฝันว่าเห็นคนตายคือกัน
เออ จากแล้ว อืมอืม
เพิ่นก็ตีให้หาศูนย์หนึ่งผมละเออครับใครพอมาฮอดพี่ก็ฝัน
เออ
คล้ายๆกัน แต่ว่าทางนี้คือบอกบอกเลขให้
อืม
หนึ่งสี่เจ็ด ดูสี่สี่หนึ่งเจ็ด
คอย คอยหมักหาเจ็ด
โอ้ยซื้อขึ้นซื้อลงได้เพราะว่า
เอา
แต่ เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดบ่
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
ความหมักหาเจ็ด
ถ้าฝันเห็นคนตายให้ซื้อลงอาจจะเป็นสี่หก
เออ เออ นั่นแหละ พี่บอกฮนคนบอกขึ้น
อ่า อ่า
เออ
แต่สิประมาณว่าเออ สี่ห้าสี่หกอะไรได้
เออ
อ่ะได้ได้แล้วได้แล้ว
เออไล่ขึ้นไป
อ่าสิบคูณสิบ มาได้รุ่นนะครับ แต่ประมาณ
แต่เลขล่างแต่เลขล่างค่ะ มันมีเงินค่ะมันปีนมาภาษาถูก
อืมครับ
พอหมักเป็ดเก้า วันที่สิบคูณสองร้อย
ครับพี่น้องครับตัวนี้กับบ่าวป้อมนะครับ เขาไปดูธูปเสี่ยงโชคนะครับ ที่บ่าวป้อมจุดไว้นะครับ ปรากฏว่า ข้างซ้ายนะครับ เป็นตัวหนังสือจีนครับ ส่วนข้างขวานะครับ เห็นมาแล้วครับ เลขหนึ่งเลขสองครับ แต่ปรากฏว่าเลขหนึ่ง หายไปแล้วครับเหลือแต่เลขสองนะครับบ่าวป้อมก็เลยตีความว่าอ่ะ สองหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งสองนะครับ ไว้เป็น แนวทางนะครับ พี่น้องในการ พิจารณานะครับ เออว่าเราจะพิจารณาไปทางไหนดีนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ได้ฟังเลขจาก คุณพี่เขาแล้วเขาก็บอกว่า อืม น่าเสี่ยงครับหนึ่งศูนย์แล้วก็ อ่า แล้วก็ สองห้าเนาะ อายุนะ นั่นนะครับ ก็หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวก็ พบพบกับบ่าวป้อมต่อในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ